อุ้ยเย็นแล้วอ่ะ โอ้ยค่ำแล้วจ้าเฮ้ยปิดมันละกัน เรากำลังจะเตรียมตัวไปนอน เฮ้ยนอนแล้วจ้า โอ้ยหาวอ่ะ นอนแล้ว สวัสดีจ้า มากันสามท่านใช่ไหมจ๊ะเดี๋ยวดิฉันเนี่ยจะเอากุญแจให้นะ จ้า ทำไมเขาหน้าตาผิวขาวๆดำๆจังเลยอย่าไปคิดมากจ้ะหนู ดีใจมากเลยนะ ที่เราไปโรงแรมครั้งแรก กับอา ขอบคุณมากนะคะที่พาหนูมาโรงแรมครั้งแรกค่ะ โรงแรมที่ เดี๋ยว ก็ถอดรองเท้ามันสกปรกนะ เดี๋ยวเนี่ย เดี๋ยวหนูจะไปล้างเท้า ขอโทษนะคะอา ที่หนูถอดรองเท้าค่ะจ้าจ้าจ้า อุ้ยรองเท้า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 อุ้ยรองเท้ารองเท้า อุ้ยมาทะเลอาสองคนครั้งแรกจริงๆเลย ดีจ้ะ กินกินน้ำมะพร้าวกินที่ทะเลนะ ชุดว่ายน้ำหาชุดว่ายน้ำชุดว่ายน้ำ นี้แผนหนูอันนี้ก็เครื่องเกมนะ นี่แผน อันนี้ชุดว่ายน้ำของอา นี่ของอเล็กนะนี่ นี่ไงชุดว่ายน้ำ นี่เก็บไว้ตู้เสื้อผ้าเลยนะชุดนอนของอาสองคนนี้เนี่ย นี่ สะ ชึบใส่เลย ขอบคุณมากนะคะอาโต้ ที่อาเนี่ยเอามาพาหนูไปทะเลอาสองคนนี้ครั้งแรกเลยนะคะ จ้าจ้าจ้า ใส่แว่น หุย ก็ใส่หมวก แล้วก็รองเท้ารองเท้าเอ้ยฉีดทาทาครีมกันแดดเลย หุย หุยครีมกันแดดน่ะ ใช้ดีสุดๆเลย นี่ นี่เก็บรองเท้าแล้วก็ ใส่เสื้อปุ๊บ กางเกง โอ้สวยแล้วแหละ นี่ เอาเผ็ดไปด้วย เป็นเผ็ดของหลานเรา อืม อุ้ยอาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำอุ้ยล้างตัวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวมาล้างตัว เฮ้ย หนูล้างตัวเสร็จแล้วค่ะอาโต้จ้า ล้างตัวเสร็จแล้ว นี่ เดี๋ยวเอาเนี่ย ไปถ่ายเซลฟี่ ที่ ที่ทะเล เลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเต้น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  เอาเผ็ดมา เปิดเพลงเล่นเพลงลาสัญญาหนูขอกินลาสัญญาอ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 าเฮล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 ย่าย่าย่าเฮ้ยเก่งมากเก่งมากเฮ้ยเก่งมากหลานอา เฮ้ยอร่อยจริงๆเลยค่ะ น้ำมะพร้าวนี่ อร่อยมากๆมาทำอะไรกับอาสองคนครั้งแรกจริงๆเลยนะ น่ารักจริงๆเลย เออ เดี๋ยวเดี๋ยวอาเนี่ยจะพาไปกินข้าวนะ ค่ะอาโต้ นี่ นี่จะไปกินข้าวที่อาหารหมู่นะ เฮ้ยขอบคุณนะคะ มากัน สี่ท่านใช่ไหมจ๊ะโอ้ยเปล่าครับเปล่าครับมากันสามท่าน ครับ มากันสี่ท่าน ท่านสามท่านเหรอจ๊ะ นี่มากัน สี่ท่านใช่ไหมจ๊ะเอาเก้าอี้จ้ะ มาอ๋อมากันสามท่านสามท่านจ้ะ อืมก็ได้ก็ได้ก็ได้ค่ะก็ได้ค่ะ อุ้ยอร่อยอร่อยอร่อยอ่ะ ทำไมเขาตัวทำตัวแปลกๆจ้าอย่าไปคิดมากจ้า อืม โอ้ยคนกำลังจะหลับจะนอนเนี่ยเฮ้ยตอนเย็นใครมาเคาะประตูตรงนี้ โอ้ย นี่หนูจ้ะหนู เข้ามาเลยนะ เออ นี่มานั่งลองแนะนำตัวทำความรู้จักกันก่อน ฉันชื่อว่าโตโต้นะส่วนเธอล่ะ ฉันชื่ออิงฟ้าจ้ะ ดีที่ว่ารู้จักนะ มาเล่น มาเข้าห้องกันเถอะ อย่างนี้ จะ นอนเนี่ย เฮ้ยขอยืม iPad มาเล่นหน่อย ได้สิได้สิ เฮ้ยนี่ เล่นเลยอุ้ยเกมสนุกจริงๆเลยเกมเหมือนตาวัวแห่งนี้ นี่ เครื่องเครื่องเลยเล่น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  นี่ โอ้ยพังงกพังงกอ๋อ โตโต้เออ โตโต้สนุกไหมสนุกสนุกสิสนุกสิ เอามาเอามา นี่อย่าเล่นที่มืดกันนะ ดูสายตาตัวเองสิ ฮะ ครับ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  นี่ไอแพดเลอะ ได้เลยครับผมไม่ได้เล่นที่มืดครับ เอ้ยคนโอ้เล่น เล่นไป นี่ฉันจะผมคุยคนนั้นนี่อาสอง ลูกหลานหลานสองคนนี้น่ารักจริงๆเลยเนี่ยหลานเรา ได้สิ ค่ะ ไปกินน้ำก่อนนะเอ๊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 ะ โอ้ยน้ำสดจริงจริงๆเลยเนี่ยเอ๊ะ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  เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันแปลกๆจริงๆเลยเสียงหัวเราะไอ้น่ากลัวผีเนี่ย โอ้ยจะนอนโอ้ย ออกไปจากข้างนอกซะ ฮะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ พอนะ ทำไมอาเราไล่อ่ะขนาดนั้นอ่ะ ปกติอาเรา อาเรานี่ ก็ใจดีแล้วอ่ะ แล้วทำไมเหรอ หนูโดนอาไล่ค่ะพี่หมอพี่หมอ เด็กผู้ชายคนนั้นทำไมหน้าตาแปลกๆจริงๆเลย เดี๋ยวเดี๋ยวกลับบ้านเดี๋ยว เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังนะ ค่ะ แล้วหนูเนี่ย มาทำไมเหรอ ถ้าหนูโดนไล่ออกจากห้อง เดี๋ยวพี่พาไปบ้านนะ พี่พี่จะเล่าเรื่องให้หนูฟังเอง หนูไม่ต้องเป็นห่วงอานะ พี่จะช่วยได้เสมอแหละ เด็กผู้ชายคนนั้น อีกสามสิบปีก่อนเลยเขา เขาตายอยู่ในห้องลมแหละเขาอยู่ใน ห้องนั้นที่หนูเข้าไป เขาก็ทำของตกใส่ จนเขาตกเก้าอี้ตาย น่ากลัวมากๆเลย อืม ทำอะไรไงหรือ นี่ใจเย็นๆครับใจเย็นๆครับ เอาน้ำมนต์สาดครับหุย ฮะ น้ำมนต์เนี่ย เป็นอะไรไหมเนี่ย นี่ น้ำมนต์มาสาดทำไม ฮะ ที่รัก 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 ไม่เป็นเป็นไรไหมเนี่ย ไม่เป็นค่ะ นี่ รัก รักนะรักนะ เด็กผู้ชายคนนั้นล่ะ ผู้ชายคนนั้นเขาเขาไปเกิดแล้วจ้า ขอฝากน้องฝากตัวด้วยนะ ถ้ามีอะไรอ่ะพี่ พี่จะดูแลหนูและอา อาหนูเองนะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะ นี่ นี่หนู หนูจะหนูตื่นเร็วตื่นเร็ว ตื่นเร็วอะอาปุ หนูฝันร้ายเหรอ ผีคนนั้นน่ะ เดี๋ยวอาเนี่ยจะทำของอร่อยมาปลอบหนู มาปลอบหนูนะ หนูไม่ต้องไม่ต้องร้องนะ โอ้โอ้โอ้อย่าร้องอย่าร้อง อย่าร้องนะ เดี๋ยวอาเนี่ย จะทำ ไข่นกกระทาให้แสนอร่อยอร่อยนะ